เฮ้ย ถืกหยังอะ เบิ่งก่อนครับ โอ้ย ถืกเต่าพี่น้อง สวัสดียามแลงๆ เนาะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม หลังแรกนะครับ มื้อนี้มาด้วยเหยื่อไก่นะครับ เป็นมันไก่นะครับ นี่ครับ ก็มีเนื้อนำ มีหนัง มีมันนะครับ ลองเบิ่งไปเรื่อยครับ นี่นะครับ หลังแรกเหมาะๆ นะครับ หลังสองก็จะใส่นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มันไก่ลอยมับๆ นะครับ ไม้นี่ปลาไหลแน่นอนชัวร์ครับ นี่ครับ มัดด้วยขวดนะครับ แบบง่ายๆ นะครับ ไปหลังต่อไปครับ ตรงนี้จะเป็นหมายปลาไหลนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีปลาไหลแน่นอนชัวร์ครับ แหวกก่อนนะครับพี่น้อง ไม้เหมาะครับ นี่ครับ เต่าพี่น้อง มันขึ้นโคกมานะครับ ตัวหนึ่ง เจอไอ้ลายนะครับ บางหัน นี่ครับ ฮอยมันเลื้อยมานี่นะครับ ขึ้นโคกไปพุ่นนะครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ ท่อแขน โอเคครับผม ทางไผทางมันครับ มาหากินครับ ไปแล้วล่ะครับ ไปเถอะนะ ไอ้ลาย ใส่หม่องฮอยไอ้ลายนี่แหละครับ โอเคครับผม เอาไว้ติดตามมื้ออื่นเช้านะครับ ก็ใส่ให้เบิ่งพอคร่าวๆ นะครับ หมายเหมาะแฮงครับหม่องนี้ นี่ครับ แมคโครมาจกนะครับพี่น้อง นี่ครับ หมายที่เบิ่งไว้เมื่อเช้านะครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ไว้นะครับ หอยน้อยเต็มเลยนะครับ หอยคันมั้งครับ ฝนตกนะครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ ครับผม มื้อนี้ก็พามายามเบ็ดคือเก่านะครับ กับบรรยากาศที่อึมครึมนะครับ ฝนตกโปรยปรายนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีนะครับ ก็ไปเบิ่งหลังแรกเลยนะครับ โอ้ ปลาบ่อนครับ ฝนเซาตกแล้วนะครับ ปลาขึ้นครับ หลังแรกนิ่งเนาะครับ หลังสองก็นิ่งพี่น้อง หลังนี่ดึงนะครับ เบิ่งก่อนครับ ดึงนะครับ หลังนี่ เฮ้ย ถืกหยังอะ เบิ่งก่อนครับ โอ้ย ถืกเต่าพี่น้อง โอ้ย มาถืกแต่จังไดนี่ ปลดก่อนครับ นี่ครับ โอ้ย อันแนวบ่อยากถืก บ่อยากให้ถืกนะครับ เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้ สิปล่อยได้น้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ โอเคครับผม หาวิธีปลดก่อนครับ หลังต่อไปครับ หลังนี่ดึงคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งก่อนครับ อุ้ย หญ้าจนปีนครับ หลุดครับพี่น้อง โอ้ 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 ฮอยดิ้นนะครับ บึมบั่มบึมบั่มนะครับ หญ้าจนปีนนะครับ เสียดายครับ หลุดครับ ทางนี้นิ่งครับ เปลี่ยนหม่องใส่ใหม่นะครับ ย้ายมานี่ครับ อ้าว หม่องใส่ใหม่ครับ ตรงนั้นนะครับ เสียดายครับ ไปต่อครับ ไม้นี่ก็นิ่งครับ ไม้ปลาไหลนะครับ ไปเบิ่งต่อครับ ไม้หม่องแมคโครตักไว้นะครับ เหยื่อหมดนะครับ นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ไว้ ก็ประมาณตอนแลงนะครับ มาเบิ่งใหม่นะครับ ใส่ไว้ใหม่นะครับ เป็นเหยื่อไก่คือเก่านะครับ ไปไกลๆ นะครับบาดนี้ หลังสุดท้ายครับ นิ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานนะครับ ก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็มีมื้อได้มื้อบ่ได้นะครับ พี่น้อง ก็คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ช่อง Sakda Power นั่นเองนะครับ ถูกเต่าอันที่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ นั่นครับ มันโผล่หัวมาแล้วครับ แต่หาวิธีปลดบ่ได้นะครับ ปลดแล้วก็ปล่อยมันนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับอันท่านใดที่เหลือตนนะครับ ผมก็สิหาวิธีปลดนะครับ แล้วก็ปล่อยมันสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมมานะครับ นี่นะครับ ปลดสายเบ็ดออกมาแล้วนะครับ ก็จะปล่อยนะครับ ไปปล่อยครับบัดนี้ อ้าว ไป นี่ครับ ไปแล้วครับ โชคดีเด้อ ไปแล้วครับ โอเคครับผม จบภารกิจครับ